จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหม
เสียใจมากที่ไม่ได้ไปดูละครเวทีเพราะว่าสนุกมาก
มันได้อารมณ์กว่าดูหนังอีกนะคะ
มีรสชาติที่แบบว่ามีทั้งขำมีทั้งซึ้งเนี่ยที่มันกลมกล่อม
ที่น้องบอกพี่ในโทรศัพท์ว่าตัวเองดำตัวจริงก็ไม่ดำนี่ <laughs> เขียว
นักแสดงเล่นดีมาก ช่วงที่แบบจับอะไรอย่างเงี้ยแบบความรู้สึกแบบ พอจับแล้วมันอินตามไม่รู้ทำไมวะพี่แต่แบบว่ายิ่งแบบอินกว่าหนังอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็หัวใจเหนือเต้นแรงอะ นี่ไง
พี่มี่ก็หล่อมาก มันเหมือนดึงเราเข้าไปในฉากนั้นเหมือนเราเป็นหนูนาไม่ใช่
โอ้โห มันไม่ใช่แค่จับใจอย่างเดียวครับ มันเต็มตาเต็มใจไปหมดเลยครับ
ถ้าใครที่ไม่มีโอกาสได้ดูที่เป็นละครเวที ผมรู้สึกว่าอันนี้คือโอกาสหนึ่งแล้วที่คุณจะได้กลับมาดู แล้วก็ได้ความรู้สึกความสุขครบถ้วน